มาค่ะคุณผู้ชมดิฉันพาไปดูบ้านนี้สงสัยจะมีโชคมีลาภแน่ๆเลยนะคะ1 กรกฎาคมนี้เพราะว่าจิ้งจก2หางก็ว่าแปลกแล้วแต่บ้านหลังนี้มา3หางเลยไปส่องข่าวเด็ดกันค่ะ
อืม
นี่วันนี้มาทำอะไรกันนะ
นับสินับคุณสถาปัตย์ช่วยนับคุณสุภโชคช่วย
ไหน เฮ้ย 1 2 3
เนี่ยค่ะเนี่ย
เออ
เจ้าของบ้านคุณธรรมนัสอัครขุมทรัพย์อุนามสกุลดีดีอายุ30 ปีเป็นเจ้าของบ้านค่ะอยู่ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองนครนายกนำจิ้งจก3หางใส่แก้วน้ำพลาสติกมาโชว์เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าแฟนสาวเขาเจอจิ้งจกตัวนี้ที่หน้าบ้านแล้วมันก็กระโดดออกมาตอนที่แฟนสาวกำลังจะเปิดประตูแล้วลักษณะเห็นมันแปลกๆดีสีดำแต่ที่ปลายหางนะสิคะคุณผู้ชมดูมันแบ่งเป็น2แฉกแฉกหนึ่งหนึ่งในนั้นแยกออกมาเป็น2ทางนับได้3แฉกก็เลยเชื่อว่าจิ้งจก3หางนี้จะมาให้โชคแล้วก่อนหน้านี้เคยเจอจิ้งจก2หางให้โชคมาแล้วค่ะตอนนั้นก็ซื้อเลขที่บ้านนะซื้อไปแล้วรอบหนึ่งเสี่ยงโชคแล้วงวดนี้เจอ3หางอีกหลังจากนี้จะเอาไปปล่อยที่บ้านเหมือนเดิมนะคะจะไม่ไล่ไปบ้านอื่นนะจะให้อยู่
อืม อืม
อืม
บ้านตัวเองจะขอเลี้ยงเพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวค่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ไม่รู้ที่เราเจอ
122/26ครับ
อืมเจอเคยให้โชคบ้างไหม
เคยมีถูกอยู่ครั้งหนึ่งครับ
อืม ถูก
แล้วทีนี้พอมันหายไปก็เลยไม่รู้จะซื้อเลขอะไร <laughs> พอมาใหม่ก็น่าจะซื้อเลขบ้านเหมือนเดิม
อืม เลขที่บ้านรอบที่แล้วก็ถูกเลขที่บ้านใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
รอบนี้เลขที่บ้านจะให้โชคไหมถ้าให้โชคต้องขอบคุณจิ้งจกตัวนี้นะคะแล้วหลังจากนี้ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำมันด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะนี่แหละค่ะตัวให้โชคนะคะจากจิ้งจก3หางขยับไปที่สุพรรณบุรีไปดูงูเห่าเผือกกันหน่อยค่ะตอนแรกคิดว่าปลาไหลเผือก
เฮ้ยเหมือนปลาไหล
เหมือนไหม
งูเหรอ
เออ
งูค่ะคุณค่ะและเป็นงูเห่าด้วย แผ่แม่แบ้ไหมสาปัด
แม่เบี้ยเหอะ
แม่เบี้ยสิ
แม่เบี้ย
ครับ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่สมาคมร่วมใจสวนแตงจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะได้รับแจ้งว่าให้มาจับงูเห่าเผือกหน่อยที่บ้านหลังนี้บ้านเลขที่75หมู่3ตำบลสวนแตงและก็นำมาไว้ที่ศูนย์รับแจ้งเหตุของทางสมาคมค่ะซึ่งงูเห่าเผือกตัวนี้คุณผู้ชมดูลำตัวมันนะสีมันขาวอมชมพูแล้วดวงตามันมีสีแดงค่ะแล้วดอกจันที่หัวของงูมันก็เป็นสีขาว
อืม
เลื้อยเข้าไปซ่อนอยู่ในซอกปูนของบ้านหลังนั้นนะคะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอก็นึกว่าเป็นปลาไหล เขาบอกคือไหนได้รับแจ้งว่ามีงูแล้วดูตาเขาสิ
อืม
เอออันเนี้ยเผือกจริง
ดูแบ๊ วๆแบบเนี้ย
ฮะ
แบ๊วมากนะแต่จริงๆพิษเหลือหลายคุณผู้ชมค่ะแต่พอเข้าใกล้เพราะตอนแรกว่า
อืม
เขาบอกมาดูหน่อยกู้ภัยมาดูหน่อยกู้ภัยไปใกล้ๆเอ้ยปลาไหลหรือเปล่าแต่พอเข้าไปนี่มันแผ่แม่เบี้ยใส่เลยค่ะก็เลยต้องช่วยกันจับใช้อุปกรณ์เสร็จสรรพเลยชาวบ้านพอรู้ข่าวแห่กันมาค่ะคุณขาที่บ้านที่งูเลื้อยเข้ามางูเลื้อยไม่ธรรมดามันเป็นงูเผือกไงก็ขอส่องเข้าไปหน่อยค่ะเพื่อที่จะขอเลขที่บ้านไปเสี่ยงโชคเบื้องต้นนะคะมีคนทราบข่าวแล้วก็มีคนติดต่อมาขอซื้องูตัวนี้ด้วยนะคะกับทางกู้ภัยแต่เขาบอกว่ามันเป็นงูเห่าลูซี่
เออ อืม
อะไรนะชื่
งูเห่าพันธุ์ลูซี่อ่ะ
อ๋อเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ
อมันหวานขนาดนี้เหรอ
โอ้เขาบอกมันเป็นพันธุ์หายากคุณ
หรือยังไง เออ
ทางสมาคมบอกว่าจะไม่ขายนะคะแต่เดี๋ยวจะไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเอ๊ะ
เออ
ไปปล่อยอีกอะ
ให้งูเห่า
งูเห่าลูซี่คุณมันเป็น
ทำไม
อ่าฮะ
บางคนเขาแบบจะเอามาเลี้ยงไม่ใช่ไม่น่าเลี้ยงนะ
เอออาจจะเลี้ยงไม่ได้
พันธุ์นี้ ใช่เอ๊ะดิฉันบอกเลขที่บ้านไปหรือยัง
บอกอีกรอบก็ได้ฮะ
อีกที
เลขที่บ้าน75 75 หมู่
เออ
3 นะคะที่ตำบลสวนแตงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
โอ้โหตัวสีชมพูตาแดงเลยนะ
ครับ
อ๋อ
อืม